Далековато.
Мама! Мама! Паша, заходи!
Вот это да!
Я снимаю.
ขณะเดียวกันนะครับสถานการณ์นอกประเทศไทยนะครับเรื่องของรัสเซียยูเครนร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเมื่อวานรายงานให้ผู้ชมฟังไปว่ามีการประชุมกันของรัฐมนตรีต่างประเทศนาโต้นะครับมีการหารือกันของรัฐมนตรีต่างประเทศ G7 ด้วยนะครับปรากฏว่าผลของการหารือที่เยอรมนีเป็นเจ้าภาพนั้นได้มีการประกาศอย่างชัดเจนในเรื่องสำคัญ 2-3 เรื่องด้วยกันเรื่องที่ 1 คือ G7 หรือประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำประกอบด้วยสหรัฐอังกฤษอิตาลีฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆโดยสังเขปรวมทั้งเยอรมนีด้วยนั้นไม่รับรองการที่รัสเซียรุกรานดินแดนยูเครนนะครับไม่รับรองการที่รัสเซียรับรองดินแดนยูเครนยิ่งไปกว่านั้นคือคำประกาศว่า จะสนับสนุนยูเครนในการต่อสู้กับผู้รุกรานนะครับให้มากขึ้นใน 2 มิติ มิติที่ 1 คือการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการฟื้นฟูประเทศนะครับ มิติที่ 2 คือการให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนานาน่าสนใจนะครับว่าการประชุมคราวนี้มีการเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนและมอลโดวาไปร่วมประชุมด้วย ซึ่งส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่า G7 หรือว่านาโตอยู่ข้างไหนนะครับ เกิดความกังวลกันว่าสงครามหรือการลุกรานที่รัสเซียบุกยูเครนนั้นจะขยายไปพื้นที่อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์ที่รัสเซียออกมาข่มขู่แล้วว่าการเป็นสมาชิกนาโต้นั้นมีสิทธิ์เจอการตอบโต้อย่างดุเดือดหรือมอลโดวาเองกลายเป็นอีกประเทศหนึ่งซึ่งมีรายงานว่ารัสเซียกำลังเตรียมลุกรานเป็นประเทศอันดับต่อไปนี่คือการประเมินของรัฐมนตรีต่างประเทศของมอลโดวาเองว่ากังวลว่ารัสเซียจะลุกรานมอลโดวาด้วยนะครับขณะเดียวกันวันนี้นะครับแอนโทนีบลิงเกนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบินด่วนไปที่นาโต้เพื่อหารือกับประเทศกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีการพูดคุยอะไรกันบ้าง ในกรณีดังกล่าวนะครับเป็นสถานการณ์ที่โลกเริ่มลุมล้อมรัสเซียจากการกระทำของรัสเซียเองนะครับนายกประธานาธิบดีฟินแลนด์มีการเปิดเผยว่าทันทีที่มีรายงานข่าวว่าฟินแลนด์จะเข้าร่วมนาโต้นั้นรัสเซียได้ตัดไฟฟ้าและพลังงานที่เคยส่งให้ฟินแลนด์นะครับซึ่งเป็นผู้ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนี่คือความอำมหิตของปูตินนะครับฟินแลนด์เป็นประเทศเอกราชต้องการเข้านาโต้เจอปูตินตัดไฟฟ้าตัดแก๊สทั้งหมดทันทีนอกจากนั้นนะครับมีการข่มขู่โดยปูตินว่าการที่ฟินแลนด์จะเข้าร่วมนาโต้นั้นเป็นความผิดอย่างใหญ่หลวงจะกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีนะครับกระทบกระเทือนอย่างไรนะครับมีการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของคนสำคัญนะครับของรัสเซียอีกแล้วนะครับนั่นก็คือ ผู้ช่วยนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียอเล็กเซซูลาชอฟนะครับให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าการที่ฟินแลนด์นะครับเป็นสมาชิกก็ดีหรือว่าการที่อังกฤษนั้นแสดงท่าทีสนับสนุนฟินแลนด์ให้เป็นสมาชิกนาโต้ก็ดีนั้นรัสเซียนะครับได้ตัดสินใจแล้วว่า ขีปนาวุธนะครับซาตานทูซึ่งเป็นขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์ความเร็วเหนือเสียงนะครับไฮเปอร์โซนิกนั้นตัวใหม่จะสามารถโจมตีอังกฤษได้ภายใน 200 วินาทีหากฟินแลนด์เป็นสมาชิกนาโต้แปลว่ารัสเซียมีความชอบธรรมที่จะตั้งคำถามถึงการดำรงอยู่ของฟินแลนด์มีเหตุมีผลในมุมของรัสเซียนะครับและแปลว่าสำหรับประเทศอื่นๆที่เป็นพันธมิตรกับฟินแลนด์นั้นรัสเซียมีสิทธิ์ที่จะโจมตีด้วยขีปนาวุธซาตานทูนะครับสามารถนะครับจากไซบีเรียซึ่งจะถึงอังกฤษสหราชอาณาจักรนะครับภายใน 200 วินาทีได้ดังนั้นปูตินขู่ฟินแลนด์ส่วนรัฐมนตรีส่วนผู้ช่วยรัฐมนตรีนั้นขู่อังกฤษนะครับนี่คือท่าทีล่าสุดของรัสเซียที่ดุเดือดเข้มข้นขึ้นทุกวันนะครับขณะเดียวกันนะครับมีรายงานว่า สถานการณ์ในประเทศยูเครนเองหรือแม้กระทั่งสถานการณ์ของปูตินเองนั้นยังไม่ค่อยสู้ดีนะครับแหล่งข่าวที่เป็นอดีตคนสำคัญของ MI6 นะครับในลอนดอนให้สัมภาษณ์ว่าเชื่อว่าปูตินกำลังมีอาการป่วยหนักด้านสุขภาพอยู่และมีความเป็นไปได้อย่างสูงที่จะเห็นการรัฐประหารในรัสเซียเกิดขึ้นเพื่อโค่นล้มปูตินนะครับภายในปีนี้น่าจะเกิดขึ้นจากความล้มเหลวในการแก้ปัญหาต่างๆหรือว่าการสร้างสงครามจนทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียค่อยๆทยอยพังพินาศนะครับสำหรับการสู้รบภาคพื้นดินหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ยูเครนทิ้งระเบิดใส่สะพานแห่งหนึ่งในเขตแม่น้ำคาคีฟเพื่อสกัดไม่ให้รัสเซียข้ามมานะครับแล้วทำให้เกิดความสูญเสียกับกองทัพรัสเซียจำนวนมหาศาลนั้น ทางกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารของยูเครนมีการแถลงว่าตอนนี้นะครับรัสเซียได้ถอยทัพจากเขตเมืองคาคีฟไปถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับคาคีฟเป็นเมืองสำคัญที่รัสเซียบุกเป็นจุดแรกๆในการลุกลานยูเครนนะครับกลาโหมยูเครนระบุว่าตอนนี้นะครับรัสเซียถอยทัพออกจากคาคีฟไปนะครับแต่สถานการณ์ยูเครนกำลังเข้าสู่ ขั้นตอนใหม่ของการรบที่จะยืดเยื้อยาวนานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการให้สัมภาษณ์ของทางผู้ว่าเมืองเคียฟว่าเคียฟได้รับรายงานว่ารัสเซียอาจจะใช้นิวเคลียร์ยิงโจมตีเคียฟนะครับท่ามกลางความกังวลของฝั่งรัสเซียว่าโลกกำลังล้อม ยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเป็นหนึ่งวันที่มีรายงานข่าวว่ารัสเซียจะโจมตีโลกด้วยอาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธอันตราย 3 จุด จุดที่ 1 คือที่ฟินแลนด์โดยปูตินขู่ จุดที่ 2 คือที่อังกฤษนะครับโดยฝั่งกลาโหมรัสเซียขู่ และจุดที่ 3 คือที่เคียฟซึ่งเป็นการประเมินของข่าวกรองเคียฟเองอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์น่าสนใจว่าอาวุธหนักต่างๆที่เข้าไปยูเครนไม่ว่าจะเป็นฮาวิเซอร์ต่างๆกำลังทำให้การสู้รบของรัสเซียประสบความผันผวนอย่างหนักนะครับมีภาพของทหารรัสเซียกลุ่มหนึ่งตัดสินใจที่จะวางอาวุธเลิกรบกับยูเครนเรียบร้อยแล้วเป็นทหารรับจ้างรัสเซียที่มารบในดอนบาสปฏิเสธการต่อสู้กับยูเครนเมื่อพบการสถานการณ์ในยูเครนเป็นไปอย่างที่ตรงกันข้ามกับที่ปูตินหรือกองทัพรัสเซียหลอกลวงนะครับในคำให้สัมภาษณ์ของทหารเหล่านี้ระบุว่า รัสเซียนั้นบอกว่ากองทัพยูเครนกระจอกและรัสเซียจะชนะภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 วันหรือเต็มที่ 3 สัปดาห์เป็นการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ถูกกดขี่โดยรัฐบาลทรราชของยูเครนแต่ว่าเมื่อมาถึงแล้วนั้นกลับพบความจริงว่ารัฐบาลยูเครนคือรัฐบาลที่ประชาชนเลือกนะครับและประชาชนต่อต้านรัสเซียไม่ใช่ประชาชนต่อต้านรัฐบาลของตัวเองและในสุดนั้นทหารกลุ่มนี้นะครับได้ตัดสินใจที่จะวางอาวุธนะครับไม่ขอสู้ กับประเทศยูเครนนะครับตามที่ตัวเองได้กลายเป็นเหยื่อของการหลอกลวงของรัฐบาลรัสเซียมาเป็นเวลานานนี่คือสถานการณ์ใหม่นะครับที่เกิดขึ้นอย่างไม่เคยมีการคาดคิดมาก่อนว่าทหารรัสเซียบางกลุ่มนะครับได้พบความจริงว่าถูกปูตินหรือกองทัพรัสเซียหลอกและตัดสินใจวางอาวุธไม่สู้ต่อไปอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่รายการ Overview Page Voice TV Overview YouTube Voice TV Website voicetv.co.th โทรทัศน์ช่อง 51 สวัสดีครับ